ตัวข้อ ยี่สิบเจ็ด นะ เด็กชายยืนอยู่กลางกลางระหว่างตึกสองตึกนะ ที่มีจุดยอดที่ จุดยอด A กับจุดยอด B นะคะ ตึกทั้งสองอยู่ห่างกัน หกสิบ เมตรนะ ก็แสดงว่าเด็กคนนี้ก็ยืนอยู่ห่างจากตึก A สามสิบ ตึก B สามสิบ ใช่ไหม เด็กชายคนนี้มองเห็นยอดจุด A เป็นมุมเงยสามสิบ แล้วก็มอบยอดของจุด B เป็นจุดยอด B เป็นมุมเงยหกสิบ ให้หาระยะ เอ บี นะอันนี้ก็เป็น เอ บี ก็นี้ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงแบบ line of sight เนาะ เอ บี อ่ะ อันนี้พี่วาดเพิ่มให้นะคะ ก็จุด A อยู่นี่ จุด B อยู่นี่ จุด A ทำมุมเงยสามสิบนะ จุด B ทำมุมเงยหกสิบนะ แต่ว่าตึก B ก็อยู่สูงกว่าตึก A ไหม นี่ความสูงตึก A นี่ความสูงตึก B เนาะ แล้วก็ห่างกันสามสิบนะคะ เพราะว่าเด็กยืนอยู่ตรงกลางกลาง ตึกทั้งสองอยู่ห่างกันสามจะห่างกันหกสิบนะ เด็กก็ยืนอยู่ตรงกลางก็แสดงว่าห่างกัน อย่างละสามสิบนะ นี่เด็ก ก็แสดงว่าเราจะได้ว่าอะไรคะ แทนสามสิบ นะก็จะเป็นระยะ ระยะตรงข้ามมุมสามสิบคือ A นะคะ ในด้านประชิดมุมเป็นสามสิบ มุมที่คิด B ก็คือแทนหกสิบก็จะเป็น B ส่วนสามสิบใช่ไหม ก็เหมือนกันนะคะ แทนสามสิบมันหนึ่งส่วนรูทสามนะคะ ก็ A ส่วนสามสิบ แสดงว่า A ก็คือ สามสิบส่วนรูทสามก็คือสิบรูทสาม แล้วก็ แทนหกสิบมันรูทสามนะคะ เท่ากับ b ส่วนสามสิบ ก็จะได้ว่า b เป็น สามสิบรูทสาม แสดงว่าระยะ ตึก A ตึก B กับตึก A ก็จะสูงต่างกันอยู่เท่าไหร่คะ ก็เอาสามสิบรูทสามลบสิบรูทสามใช่ไหมแสดงว่าระยะตรงนี้เนาะ คือยี่สิบรูทสาม นะ แล้วก็ระยะในแนวแนวแนวราบเนี่ยมันเป็นหกสิบใช่ไหมคะตึก A กับ B มันห่างกันหกสิบ เพราะฉะนั้นหา line of sight ใช่ไหม เอ บี กำลังสอง ก็จะเป็นหกสิบกำลังสอง บวกกับยี่สิบ รูทสามทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะเป็นสามพันหกร้อย มาสี่ร้อยคูณสามก็เป็นพันสองใช่ปะ ยี่สิบคูณสามยกกำลังสองก็คือพันสอง รวมกันก็จะเป็นสี่พันแปดนะ แสดงว่าได้ได้ เอ บี เท่าไหร่ เอ บี ก็จะได้สี่สิบ รูทสามนะ ระยะ line of sight เอ บี เป็นสี่สิบรูทสามเมตร